วันนี้นะคะอาจมีเรื่องราวนะคะ สุดพิเศษที่เรียกได้ว่าเป็นการไขความลับมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ย้อนกลับไปนิดนึงค่ะคุณผู้ชม เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ทางกรมศิลปากรค่ะ ได้มีการรับมอบโบราณวัตถุ 2 ชิ้นค่ะ จากพิพิธภัณฑ์ของสหรัฐอเมริกาที่ต้องส่งมอบคืนให้กับประเทศไทยนะคะ นั่นก็คือประติมากรรมสำริดรูปพระศิวะ หรือที่รู้จักในนามของ Golden Boy ค่ะ แล้วทางนี้ทางนั้นนะคะ ก็ยังมีประติมากรรมรูปสตรีพนมมือส่งกลับมาด้วยค่ะ ขณะนี้นะคะ จัดแสดงให้ประชาชนอย่างเราๆท่านๆเนี่ยแหละค่ะ ได้เข้าชมนะคะที่ห้องลพบุรีค่ะ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครค่ะ ซึ่งทาง Golden Boy นะคะเองเนี่ยมีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 16 หรือว่าประมาณ 1,000 ปีที่ผ่านมาค่ะ สันนิษฐานนะคะว่าถูกลักลอบขุดจากโบราณสถานปราสาทบ้านยาง หรือว่าปราสาทบ้านยางโป่งสะเดาค่ะ ตำบลตาจงค่ะ อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็มีการลักลอบนะคะ ซื้อขายออกไปผิดกฎหมายในปีพ.ศ. 2518 ค่ะ วันนี้ห้องข่าวไทยโพสต์ค่ะ อย่างที่แอดบอกนะคะ สัมภาษณ์พิเศษค่ะ เจาะลึกเลยค่ะ กับดร.ธนงศักดิ์หาญวงศ์ค่ะ ท่านเป็นนักวิชาการอิสระด้านโบราณคดี และหนึ่งในคณะกรรมการติดตามโบราณวัตถุของไทยในต่างประเทศ ให้กลับคืนสู่ประเทศไทย ซึ่งเรานะคะจะต้องมีการถอดบทเรียนเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็ชี้ให้เห็นถึงประวัติศาสตร์ที่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ จากหลักฐานชิ้นสำคัญชิ้นนี้ และที่สำคัญค่ะ ยังมีเรื่องของการทวงคืนสมบัติชาตินะคะ พระกรุประโคนชัยค่ะ ที่พบว่าเก่าแก่กว่า Golden Boy ด้วยค่ะ เราไปฟังการสัมภาษณ์พิเศษเรื่องนี้นะคะ กับดร.ธนงศักดิ์กันเลยค่ะ
ประการแรกของหลักฐานโบราณคดีเนี่ย เนื่องจากว่าโบราณวัตถุมันถูกลักลอบขุดออกจากแหล่งโบราณคดี เป็นจำนวนมากนะครับทำให้เราไม่สามารถ วิเคราะห์ข้อมูลที่ถูกต้อง ได้แล้วก็นำไปใช้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการค้นพบข้อมูล Golden Boy ที่เราเข้าไปสำรวจที่บ้านยางโป่งสะเดาแล้วชาวบ้าน พบในที่จริงเนี่ย มันทำให้ยืนยันได้ว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชิ้นเนี้ย มันอยู่ติดที่ อยู่ที่บ้านยางโป่งสะเดา Golden Boy สำคัญอย่างไร
ค่ะ
นะฮะถ้าหากเราแปลความหมายของ Golden Boy ไปในทางความเชื่อทางศาสนาฮินดู ซึ่งนักวิชาการส่วนใหญ่จะเรียกว่าเป็นพระศิวะ ซึ่งมันไม่ถูกต้องเท่าไหร่นักนะฮะตามความเห็นของผมเนี่ย
ค่ะ
เนื่องจากว่า มีจารึกที่ปราสาทพนมรุ้ง นะฮะอธิบายไว้ชัดเจนว่า ต้นราชวงศ์มหิทธปุระเนี่ยเกิดขึ้น อยู่ที่กสิตินทราคาม
อืม
ทุกคนสันนิษฐานว่าราชวงศ์เนี้ยควรจะอยู่บริเวณ ที่พบ จารึกหลักนี้นั่นแหละ
ค่ะ
นะฮะ เราก็ไม่ทราบ ว่าราชวงศ์เนี้ยแต่เดิมอยู่ที่ไหนยังไง แต่เราทราบจากจารึกหลักอื่นๆที่ค้นพบ อยู่ในกัมพูชาปัจจุบันเช่นที่ปราสาทพระขันนะฮะ
อืม
ปราสาทพนมสะดอก บริเวณเขาพนมดงรัก ทั้งหมดเนี่ย อธิบายให้เราทราบว่าพระเจ้าชัยวรมันที่6สถาปนาราชวงศ์มหิทธรปุระขึ้น แล้วก็ เลือก ดินแดนที่เป็นถิ่นฐานเดิมของพระองค์ บริเวณลุ่มแม่น้ำมูลเนี่ย สร้าง ปราสาทหินพิมายนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ปกครองอาณาจักรเขมรทั้งหมด
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นรูปเคารพ Golden Boy รูปนี้เนี่ย เมื่อผมไปศึกษาแล้วก็วิเคราะห์รูปแบบศิลปะที่เกิดขึ้น บน องค์ Golden Boy เนี่ยพบว่า ลวดลายทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ศิลปะแบบบาปวน อย่างที่ทุกคนเข้าใจศิลปะบาปวนก็คือศิลปะ
อืม
ในราชวงศ์ของพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่ง
ค่ะ
ถึงแล้วก็อุทัยทิตยวรมันที่สองแล้วก็หันสวรมันที่สามเนี่ย สุริยะวรมันที่หนึ่ง ถ้าเรานึกไม่ออกก็นึกถึงพระวิหาร ปราสาทพระวิหาร
ค่ะ
นั่นแหละพระองค์เป็นคนสร้างนะฮะซึ่งก็จะสร้างก่อนปราสาทหินพิมาย
อืม
เจ้าชัยวันที่6เนี่ยชิงราชสมบัติมาจากวงของพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็สถาปนาราชวงศ์ใหม่ขึ้นปกครองอาณาจักรเขมรคือมหิทธรปุระ
อืม
เมื่อลวดลายของปราสาทหินพิมายเนี่ย มันตรงทุกประการ ที่ใช้ประดับอยู่บนประติมากรรม Golden Boy เราจึงกำหนดอายุสมัย ของ Golden Boy เนี่ย ว่าอยู่ตรงกันกับ ปราสาทหินพิมาย แล้วก็ตรงกันกับรัชกาลของพระเจ้าชัยวรมันที่ 6หากนับว่าความเชื่อทางฮินดู
อืม ค่ะ
แล้วจะบอกว่า Golden Boy เนี่ยคือพระศิวะ มันไม่มีเครื่องหมายใดๆเลยที่จะบ่งบอกว่าเป็นพระศิวะ อยู่บนเรือนร่างของพระองค์
อืม
นะฮะ มันจะต้องมีพระเนตรที่สามบนพระนราชหรือหน้าผากอย่างนี้เป็นสัญลักษณ์หรือมีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะหรือมีทรงผมซึ่งเป็น ทรงผมเป็นไม่ใช่ชฎามงกุฎเป็นยอดแหลมแบบ Golden Boy ทรงผมพระศิวะจะขมวด
ค่ะ
เป็นเกลียวพันขึ้นนะฮะเหมือนกลุ่มของฤาษีเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่ประติมากรรมชิ้นนี้จะเป็นตัวแทนของพระศิวะ
ค่ะ
นะฮะเมื่อเราเข้าใจหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่า นี่คือรูปเคารพของพระเจ้าชัยมันที่6แล้วเหตุใด รูปเคารพนี้จึงไปค้นพบอยู่ที่บ้านยางโป่งสะเดา บ้านยางโป่งสะเดาเนี่ยอยู่ห่างจาก ปราสาทพนมรุ้งประมาณ12กิโลเมตร ถ้าหากเราดู ภูมิศาสตร์ของบริเวณพื้นที่นี้ทั้งหมดเราจะพบว่ามันเป็นที่ราบ ลุ่ม แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างมาก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการอยู่อาศัยของชุมชนโบราณเนี่ย จึงค่อนข้างจะเยอะ มีพัฒนาการการอยู่อาศัยตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์สมัยทวารวดีนะฮะ แล้วก็ขึ้นมาจนกระทั่งถึงสมัยวัฒนธรรมเขมร
อืม
นะฮะ Golden Boy ถูกค้นพบที่ปราสาทบ้านยางบวงสะเดา มันจะสัมพันธ์กับจารึก ที่เจอ อยู่บริเวณพนมรุ้งซึ่ง ระบุชัดเจนว่าราชวงศ์ของพระองค์คือมหิธรบุระเนี่ยมีถิ่นกำเนิดที่กสิตินทราคามเพราะฉะนั้นถ้าเราสันนิษฐานกัน ให้ถูกต้อง ของบ้านยางโป่งสะเดาซึ่งเป็นชื่อหมู่บ้านในปัจจุบันนี้เนี่ย
ค่ะ
แต่ในอดีตก็คงจะต้องเรียกว่ากสิตินทราคาม นะก็คือ เป็นถิ่นฐานเดิมของพระเจ้าชัยวันที่6
อืม
ก่อนที่จะเลือก มาสร้างเมืองใหม่อยู่ที่เมืองพิมาย
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดนครราชสีมาปัจจุบันแล้วก็ใช้ปราสาท หินพิมายเป็นปราสาทประจำรัชกาลปกครองนะฮะ ราชวงศ์ของพระองค์ มีใครบ้างที่สำคัญนะฮะ ลำดับแรกก็คือพระเจ้าสุริยะวรมัน ที่สองนะฮะซึ่งเป็นลูกของพี่สาวของพระองค์
ค่ะ
สุริยะวรมันที่สองใครนึกไม่ออกก็ต้องนึกถึงปราสาทนครวัด
อืม
ซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
ค่ะ
ก็สืบเนื่อง กันต่อมาจาก ครองราชย์ต่อมาจากพระองค์ พระองค์มีเหลนอีกคนหนึ่งนะฮะ ชื่อ พระเจ้าชัยวันที่7ซึ่งสร้างปราสาทบายนถวายให้กับพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกันกับปราสาทหินพิมาย
ค่ะ
ซึ่งถวายให้กับพระพุทธเจ้า นะ
อืม
สุริยะวันที่สองเองแม้ว่าพระองค์จะสร้างปราสาทนครวัด ถวายให้กับ พระนารายณ์นะฮะหรือไวษณพนิกาย แต่พระองค์ก็สร้างปราสาทอีกหลังหนึ่งก่อนที่จะสร้างปราสาทนครวัดชื่อปราสาทบึงเมเลีย อันนี้เป็นปราสาทหินขนาดใหญ่มากอยู่บนพื้นราบเหมือนกับปราสาทหินพิมายทุกประการ
อืม ค่ะ
สร้างถวายให้กับ พระพุทธเจ้าเช่นเดียวกันเป็นการอุทิศ
ค่ะ
ให้แม่ของพระองค์เพราะนั้นจะเห็นว่าไม่ว่า พระมหากษัตริย์ องค์ไหนในวงมหิทธปุระ จะนับถือฮินดูด้วยแต่ยังไงก็ตามพระองค์ก็ยังไม่ทิ้งพุทธศาสนา
อืมค่ะ
พุทธศาสนาจึงเจริญรุ่งเรืองมาก
อืม
ที่สุดในพื้นที่ บริเวณตั้งแต่ที่ราบสูงโคราชจนกระทั่งถึงบริเวณเสียมเรียบ หากเราศึกษาประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
เราจะพบ ว่าแบบเรียน ซึ่งเราได้รับการถ่ายทอดมาโดยตลอด
อืม
จะพบว่าเขาสอนให้เราเข้าใจว่า อาณาจักรเขมร โบราณเนี่ย มันแผ่จากกัมพูชาพื้นที่กัมพูชาในปัจจุบัน ขึ้นมายังประเทศไทย
ค่ะ
แต่ถ้าหากเราคิดถึงหลักฐานประวัติศาสตร์ Golden Boy ชิ้นนี้นี่
อืม ค่ะ
เราจะพบได้ทันทีว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเพราะว่า
อืม
ครั้งหนึ่งพระเจ้าชัยวันที่6ได้สร้างปราสาทหินพิมายขึ้น ที่ อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา ใช้เป็นอาณาจักรที่ปกครองอาณาจักรเขมร
ค่ะ
ทั้งหมดเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเห็นว่า ปราสาทหินพิมาย Golden Boy มันมีความยิ่งใหญ่ นะ ถ้าหาก ถามว่า แล้วความยิ่งใหญ่เนี่ยมันจะแสดงผลยังไง
ค่ะ
ให้กับหลักฐานประวัติศาสตร์ที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ
นะฮะ เราควรจะเข้าใจหลักฐานประวัติศาสตร์ ที่เกิดขึ้น กับ Golden Boy แล้วก็ตัวปราสาทหินพิมาย แล้วก็อาณาจักรเขมรเสียใหม่ว่า อาณาจักรเขมรเนี่ย ในวัฒนธรรมเขมรเนี่ยมันไม่ได้เจริญเฉพาะในกัมพูชาประเทศเดียว
ค่ะ
แต่มันจะเจริญอยู่ในประเทศไทยในปัจจุบันด้วย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเส้นเขตแดนถ้าหากเราลบ ออกจาก หลักฐานประวัติศาสตร์ ที่เรา กำลังศึกษากันอยู่เนี่ยเราจะพบความสัมพันธ์อันดี ทั้งสองดินแดนในปัจจุบัน มันเป็นหลักฐานที่ดีที่สุด เท่าที่ โบราณวัตถุทุกชิ้นในประเทศไทยพึงจะมีเท่าที่ผมสังเกต ใน ความสนใจที่เข้าไปดูพิพิธภัณฑ์นะฮะผมพบว่ามีคนเข้าไปดูตัวประติมากรรมของ Golden Boy หรือพระเจ้าชัยวรมันที่6เนี่ยเป็นจำนวนมากนะรวมทั้งสังคมโซเชียลในปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มเข้าใจหลักฐานประวัติศาสตร์มากขึ้นนะฮะแต่ก็ยังมีบางกลุ่มที่ยังใช้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ชิ้นเนี้ย ผิดๆกันอยู่
อืม
โดยใช้ไปบูลลี่กันว่า เห็นไหมว่า บรรพบุรุษของเขมร หรือกัมพูชาเนี่ยอยู่ในประเทศไทย นะฮะอันที่จริงแล้วถ้าหากเรานับหลักฐานประวัติศาสตร์ชิ้นอื่นๆที่มันมี อายุที่เก่ากว่า Golden Boy เนี่ย เราต้องยอมรับว่าตัววัฒนธรรมเขมรเนี่ยมันเคยแผ่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย แล้วก็เจริญอยู่ในกัมพูชามาก่อนเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น
อืม
ตัววัฒนธรรมเนี่ยมันมีการเคลื่อนย้ายขึ้นอยู่กับว่าพระมหากษัตริย์องค์ไหนเนี่ย จะนับถืออะไรเป็นใหญ่แล้วก็จะสร้าง
ค่ะ
ความเจริญให้กับวัฒนธรรมนั้นมากน้อยแค่ไหน
ค่ะทีนี้ถ้าถามถึงในอนาคตในฐานะที่เป็นคณะกรรมการติดตามโบราณวัตถุของไทยในต่างประเทศด้วยยังมีอีกหลายชิ้นไหมคะท่านอาจารย์ที่กำลังติดตามและให้กลับมาอยู่เหมือนในตอนนี้ค่ะ
ชิ้นสำคัญที่สุดที่เรากำลังติดตามอยู่ก็คือ โบราณวัตถุกลุ่มกุพระประโคนชัยเป็นโบราณวัตถุสำริดซึ่งมีขนาดใหญ่กว่า Golden Boy
อืมค่ะ
เป็นประติมากรรมสำริดของพระโพธิสัตว์อวโลกิ พระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตร
ค่ะ
หรือเป็นรูปของพระพุทธเจ้า นะฮะ สิ่งเหล่านี้มันเป็นหลักฐานที่ยืนยันได้ชัดเจนว่า พุทธศาสนามันเจริญรุ่งเรืองอยู่ในดินแดน ของประเทศไทยปัจจุบันรวมถึงกัมพูชาในปัจจุบันนี้ด้วย
ค่ะ
ซึ่งวัฒนธรรม ที่มันเจริญรุ่งเรืองเนี่ยมันอยู่บนที่ราบสูงโคราช และแผ่อิทธิพลให้กับทาง
อืม
ที่ราบลุ่ม ทะเลสาบของกัมพูชาในปัจจุบัน
ค่ะตัว
หลักฐานชิ้นนี้มันก็จะแสดงให้เห็นชัดเจนว่าการนับถือพุทธศาสนา มีมานาน กว่ารูป Golden Boy หรือพระเจ้าชัยวันที่6ซึ่งพระองค์นับถือพุทธศาสนาเนี่ยมากกว่า300ปี โบราณวัตถุส่วนใหญ่นะถูกลักลอบ ขุดแล้วก็ออกไปจำหน่าย ไปจัดแสดงในต่างประเทศเกือบทั้งหมดนะ
อืม
หม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุลเนี่ยท่านอาจารย์ทรงเขียนในบทความ แล้วก็เตือนสติของคนไทยเอาไว้ว่า
ค่ะ
ประติมากรรมสำริดเนี่ย แบบกุประโคนชัยไม่มีจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ แห่งชาติของประเทศไทยแม้แต่ชิ้นเดียว ทั้งหมดถูกจำหน่ายออกไปยังต่างประเทศหมด นะฮะจำนวนมากที่สุดที่
อ๋อ
เรากำลังติดตามคืนอยู่อันที่จริงก็ คณะกรรมการเนี่ยได้ส่งเอกสารหนังสือนะฮะ เพื่อติดตามคืนไว้หมดแล้วก็คือ ประเทศสหรัฐอเมริกาอันนี้เป็น ประเทศที่ครอบครองมากที่สุดเพราะว่าเขามีพิพิธภัณฑ์เอกชนเนี่ยเป็นจำนวนมากนะฮะ ทางยุโรปก็มีประเทศฝรั่งเศสนะฮะประเทศเดนมาร์ก ประเทศเนเธอร์แลนด์นะฮะ ครอบครองอยู่ครับ
อืม
ประติมากรรมสำริดกู่พระโคนชัยเนี่ยมันอยู่ห่างจากปราสาทพนมรุ้ง ลงมาทางใต้7กิโลและอยู่ทางเหนือของวัดยางโคกสะเดา
ค่ะ
ซึ่งพบ Golden Boy เนี่ย5กิโล เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า
อืม
ลักษณะของ ประติมากรรมเทคโนโลยีในการหล่อสำริด ของกู่พระประโคนชัยเนี่ย
ครูค่ะ
มันได้ถ่ายทอดให้เทคโนโลยีการหล่อสำริด ของวัฒนธรรมเขมรซึ่งเจริญในชั้นหลังต่อมา เก่ากว่า Golden Boy อยู่300ปีครับคือหลักฐานทั้งหมดเรา พบว่า ไม่มีการ ขออนุญาต ที่จะส่งออกโบราณวัตถุกลุ่มนี้ครับพิพิธภัณฑ์ที่ครอบครองอยู่ก็ต้องครอบครอง โบราณวัตถุโดยผิดกฎหมายเช่นเดียวกันกับ Golden Boy นะครับจำเป็นต้องส่งคืนครับ
ค่ะ
Golden Boy พ.ศ. 1623 ถึง
ค่ะ
1650 เป็นปีที่ พระเจ้าชัยวันที่6 ครองราชย์ครับ
ค่ะ ค่ะตะกรุประโคนชัย
ก็ 900กว่าปีเกือบพันปีแล้วครับ
พันปีพันปีค่ะ
แต่ถ้าหากนับโบราณวัตถุกู่พระโคนชัยซึ่งมีอายุมากกว่าอีก300ปีก็ 1,300 ปีครับ
1,300 ปีค่ะอาจารย์โอ้ท่านอาจารย์ค่ะวันนี้ได้รับข้อมูลที่เรียกได้ว่าหนึ่งเรื่องของการถอดรหัสก็ดีสองเรื่องของสิ่งที่เป็นรายละเอียดที่หลายคนจะไม่รู้ในเรื่องของ Golden Boy ก็ดีแล้วก็รวมไปถึงเรียกว่ากรุพระประโคนชัยนะคะหนูพูดถูกไหม
ใช่ครับอำเภอประโคนชัยนั่นแหละครับเราเจอที่อำเภอในเขตของอำเภอประโคนชัยจึงเรียกสั้นๆว่า
อ๋อ ครับ
กุกรุพระ ประโคนชัยครับ
ครับ ครับครับประมาณกี่องค์นะคะอาจารย์ประมาณกี่องค์
บันทึกที่ท่านอาจารย์เขียนไว้ ในรายงานประมาณ300องค์ครับ
โอ้โหหายหมด
เกลี้ยงเลยครับไม่มีจัดแสดงในประเทศไทยเลยแม้แต่ชิ้นเดียวครับ
ค่ะซึ่งตอนนี้ก็พบที่ท่านอาจารย์บอกฝรั่งเศสก็ดีสหรัฐเยอะหน่อยเพราะมีเอกชนเยอะหน่อยก็ดีอันนี้ก็คือเป็น
ใช่ครับ
งานหนักที่จะต้องเร่งทำต่อไปกับขอบพระคุณแทนคนไทยด้วยนะคะเพราะว่าสมบัติแต่ละชิ้นเราประเมินค่าไม่ได้ใช่ไหมคะอาจารย์จะบอกว่าเป็นพันล้านหมื่นล้านไม่ได้ใช่ไหม
ก็คงประเมินค่าไม่ได้ครับแต่ในทางวิชาการแล้วผมว่ามีคุณค่ามากที่สุดเท่าที่ หลักฐานอื่นๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องราว
อืม
ที่สร้างความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศได้เป็นอย่างดีก็คือระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาครับ
ค่ะ ค่ะเป็นเรื่องที่ต้องจับตามองนะคะแล้วก็เอาใจช่วยให้ทวงสมบัติของไทยนะคะให้กลับคืนมาให้ได้ค่ะ